วิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือแอปทางรัฐ สำหรับท่านที่สมัครใช้งานแอปทางรัฐ โดยใช้เบอร์มือถือร่วมกันในการสมัคร ให้ท่านทำการเปลี่ยนเบอร์มือถือ โดยใช้เบอร์มือถือ หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง คนเท่านั้น ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อเปลี่ยนเบอร์มือถือได้เลย มาดูวิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือแอปทางรัฐได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือแอปทางรัฐ ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอปทางรัฐ ใส่พินโค้ดแอปทางรัฐ ที่หน้าจอหลักแอปทางรัฐ เลือกเมนูการตั้งค่า ที่หน้าจอการตั้งค่า เลือกข้อมูลส่วนบุคคล ที่หน้าจอข้อมูลส่วนบุคคล เลือกแก้ไขเบอร์มือถือ ระบุเบอร์มือถือใหม่ จากนั้นกดรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส ระบุรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส จากนั้นกดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ หน้าจอจะแสดงข้อความสำเร็จ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือสำเร็จแล้ว ให้กดตกลง เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือแอปทางรัฐ การลงทะเบียนขอรับสิทธิ์โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตด้วยแอปทางรัฐ ได้กำหนดเงื่อนไขให้ผู้ลงทะเบียนต้องใช้เบอร์มือถือ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เบอร์เท่านั้น ห้ามใช้เบอร์มือถือร่วมกัน สำหรับท่านที่สมัครใช้งานแอปทางรัฐ โดยใช้เบอร์มือถือร่วมกัน ให้ท่านทำการเปลี่ยนเบอร์มือถือ โดยใช้ หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง คนเท่านั้น โดยท่านสามารถทำตามคลิปได้เลย ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ